มวนให้แผ่นแป้งแนบประกบกันทาไข่ขาวให้ทั่วอีกนะคะแล้วก็ประกบกันเรียบร้อยแล้วทาหัวท้ายด้วยไข่ขาวแล้วก็ปิดลงไปที่แป้งแบบนี้ค่ะเท่าน,นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะเวลาทอดทั้งชีสทั้งกล้วยก็จะไม่มีไส้ที่ไหลออกมานะคะ สวัสดีค่ะวันนี้เจ๊าปานชวนอร่อยกับปีกล้วยห่อชีสของว่างทานเล่นทําง่ายห่อง่ายๆด้วยวิธีแบบนี้จะทําให้ไส้ไม่แตกเป็นการแปรรูปกล้วยน้ำว้าทําของอร่อยง่ายๆค่ะเพื่อนๆนําไปต่อยอดทําขายได้เลยนะคะวัตถุดิบเจ๊าปานมีกล้วยน้ำว้าสุกแบบนี้ค่ะแล้วก็ไข่ไก่หนึ่งฟองและแผ่นชีสแบบนี้นะคะยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะสําหรับใส่แฮมเบอร์เกอร์แซนด์วิชและแผ่นแป้งปอเปี๊ยะสาหรับห่อไส้นะคะขั้นตอนแรกเลยเรามาเตรียมกล้วยก่อนนะคะ ปอกเปลือกกล้วยให้สะอาดค่ะเหลือแต่เนืกก้อกล้วยแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเจ๊ปันจะหั่นครึ่งแบบนี้ในส่วนของครึ่งหนึ่งจะหั่นได้ประมาณ3ชิ้นนะคะก็จะได้ประมาณ6ชิ้นสําหรับกล้วย1ลูกค่ะเป็นแท่งยาวๆแบบนี้แล้วเจ๊ปันจะหั่นชิ้เตรียมไว้เลยค่ะหั่นชิ้ให้เป็นเส้นๆความหนาประมาณสัก1เซนติเมตรนะคะชิ้1แผ่นก็จะได้ประมาณ6ชิ้นเช่นกันค่ะตอกไข่ใส่ถ้วยเอาไว้แบบนี้ค่ะเจ๊ปันจะใช้ไข่สาหรับเป็นกาวห่อแป้งปอกเวียนะคะ ได้แบบนี้แล้ววางแป้งปอบเปี๊ยะไว้ที่เขียงแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วเจ๊าปานก็จะนำกล้วยที่หั่นวางเรียงแบบนี้เลยนะคะโปะด้วยแผ่นชีสที่เราหั่นรอเอาไว้ค่ะแล้วก็ทาไข่ที่เรานํามาทําเป็นกาวนะคะใช้ส่วนของไข่ขาวทาให้รอบแผ่นแป้งปอบเปี๊ยะเลยค่ะเสร็จแล้วพับแผ่นแป้งให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะแล้วทาไข่ขาวให้ทั่วแผ่นแป้งปอบเปี๊ยอีกรอบนึงค่ะ ได้แบบนี้แล้วม้วนแป้งปอเปี๊ยะที่หอกกล้วยแล้วก็ชี้ให้แน่นเลยนะคะใช้ไข่ขาวทาให้เป็นกาวแน่นๆค่ะปิดหัวท้ายด้วยไข่ขาวเช่นกันนะคะเราก็ทาไข่ขาวที่ขอบของแป้งทั้งสองมุมค่ะแล้วก็แปะลงไปที่ตัวแป้งนะคะก็จะได้แป้งทรงปีกกล้วยที่พร้อมนําไปทอดแล้วค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะคะนํากล้วยมาเรียงที่แป้งตรงกลางโปะชีสลงไปเรียงกันเสร็จแล้วใช้ไข่ขาวทาโดยรอบเพื่อให้เป็นเหมือนกาวแปะแป้งให้แน่นเสร็จแล้วพับแล้วก็ทาไข่ขาวให้ทั่วเช่นกันนะคะมมวนให้แผ่นแป้งแนบประกบกันทาไข่ขาวให้ทั่วอีกนะคะแล้วก็ประกบกันเรียบร้อยแล้วทาหัวท้ายด้วยไข่ขาวแล้วก็ปิดลงไปที่แป้งแบบนี้ค่ะเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะเวลาทอดทั้งชีสทั้งกล้วยก็จะไม่มีไส้ที่ไหลออกมานะคะ ผลงานเรียบร้อยแล้วเจ๊ปันก็จะทําจนกว่าจะหมดหรือว่าจนกว่าที่อยากจะทานนะคะได้ประมาณนี้ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนนําแป้งปอเปี้ยลงทอดเลยค่ะใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงนะคะค่อยๆกลับด้านให้ตัวแป้งสุกทั่วนะคะทั้งด้านในด้านนอกทอดจนกว่าแป้งสุกเหลืองน่าทานเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะนําขึ้นให้เสด็จน้ํามันได้เลยนะคะเราก็จะได้ปีกไว่น้ําว้าไส่ชีส พร้อมเสิร์ฟเป็นของว่างทานเล่นเอาไว้เสิร์ฟปาร์ตี้ได้เลยค่ะเพื่อนๆเอาไว้ทําทานเล่นหรือเอาไว้ทําขายต่อยอดได้เลยนะคะจิ้มกับน้ําจิ้มหวานหรือว่าน้ํามายองเนตซอสมะเขือเทศซอสพริกได้หมดทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนๆอยากทานก็เอามาหั่นแบบนี้นะคะได้ไส้ด้านในจุกๆน่าทานมากๆเลยค่ะ ได้เมนูทําง่ายและอร่อยเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะเพื่อนๆเ,เจ๊ปานบอกเลยค่ะว่าอันเดียวไม่พอนะคะของทอดแบบแป้งปอเปี๊ยะไม่จําเป็นต้องไส้อื่นนะคะใส้กล้วยง่ายๆแบบนี้ก็อร่อยเช่นกันค่ะเพื่อนๆจะใช้กล้วยอื่นก็ได้นะคะกล้วยหอมกล้วยไข่ได้หมดเลยค่ะจิ้มน้ําจิ้มอะไรก็อร่อยค่ะเจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะอื้กรอบอร่อยมากๆเลยค่ะไส้ข้างในก็ฉ่ำๆอร่อยมีทั้งชีสและเนื้อกล้วย เจ๊าปานขอตัวไปทานก่อนนะคะฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อยใบเจ๊าปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัวและเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ